แม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเลี้ยงลูกที่เป็นออทิสติก แต่ตนเองนั้นก็มีโรคเยอะ เช่นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ออกไปเจอกับแสงแดดไม่ได้ เป็นโรครุมาตอยด์ปวดกระดูก จนทำงานทำการอะไรไม่ได้เลย
สการหลวงพี่
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับลูกสองคน
อยู่แล้วลูกเป็นอะไร
ลูกเป็นเด็กออทิสติกด้านปัญญา
อ๋อคือผิดปกติ
ผิดปกติทางสมอง
ทางสมอง ตั้งแต่เด็กเลยไหมตั้งแต่เกิดเลยไหม
เป็นตั้งแต่ตอนประมาณ6 ขวบ
อ๋อคือเริ่มเป็นตอน6 ขวบแล้ว
เริ่มมีอาการ
เริ่มมีอาการนะแล้วตอนนี้กี่ขวบแล้ว
16แล้วเข้า16แล้ว
ก็คืออาการเขาเป็นยังไง
คือเขาเอาแต่ใจตัวเองเราพูดอะไรไม่ได้ พอพูดอะไรปุ๊บเขาก็ทำร้ายเราปาเข้าปาของไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้น ทำร้ายแม่แหละผลักถีบกระชาก พัดลม หม้อไฟฟ้ากระติกน้ำร้อนปากระจายหมด เอาไปเข้าเรียน
อ่า
สุพรรณเราก็ว่าอยากให้ลูกเข้ากับสังคมได้คือไม่อยากให้ลูกอยู่ในบ้านแกกดดัน
อืม อืม อ่า
ไปอยู่กับเพื่อน เพื่อนพูดอะไรไม่ได้ทำร้ายเพื่อน เพื่อนแย่ก็ไม่ได้
คือยังไปแล้วยังไปโรงเรียนอยู่ไหมสรุปปัจจุบันนี้ยังไปโรงเรียนอยู่ไหม
ไปแต่หยุด2 อาทิตย์แล้วเพราะหมอสั่งเขาครูก็สั่งหยุดเขาบอกว่าไม่ไหว
อ๋อ การไปหาหมอล่ะไปหาหมอไหม
ก็ไปทุกเดือน
ต้องไปไหม
ต้องไปไม่ไปไม่ได้ เพราะว่ายาหมด เพราะยาโรงพยาบาลพวกยาจิตเวชเขาจะไม่ให้เยอะ
อ๋อ
เขาจะให้จำกัด
อ๋อ จำกัดก็คือต้องไปนะแล้วการไปนี่ไปยังไง
ใช่ ก็เหมารถเขาไป ค่ารถอะ1,500ค่ารถ1,500และค่ากินอ่ะเขาไม่ปกติ ก่อนจะไปถึงโรงพยาบาลน่ะล่อเซเว่นละ300แล้วอยู่โรงพยาบาลล่ออีก300-400
อ๋อแล้วไม่ใช่เราต้องเสียเงินขนาดนั้นใช่เหรอหมายถึงว่าค่าขนมค่ากินเนี่ย
ใช่ ใช่ ถ้าเราไม่ซื้อให้เขาไม่ได้นะหลวงพี่ คือไม่ได้เลย
อ๋อคือที่เสียเยอะเนี่ยเพราะว่าเราจำเป็นเขาอยากได้ไหนก็ต้องได้
ใช่
และปัจจุบันเนี้ยได้เงินมาจากไหนเงินที่ใช้จ่ายอยู่
ก็คือน้องอะได้พิการ 1,100แล้วก็บัตรแต่สวัสดิการ300น่ะ
พิการ 1,100
เราก็ซื้อของในครัวเรือน
บัตรการแค่นี้
ค่ะ
อ๋อแล้วไปหาหมอเนี่ยแล้วเอาตังค์ที่ไหนไปล่ะ
ตังก็ขอ
อ่า
บ้านนี้200บ้านนั้น300
อ๋อคือเวลาจะไปเนี่ยก็ขอญาติ
ขอญาติ
คือคนละบ้าน200บ้าง300บ้างเราต้องไปทุกเดือน
ใช่ ไม่ไปไม่ได้
อ๋ออันนี้โยมก็ดูแลลูกมาตลอดนะแล้วก็หุงหาอาหารกินเองไหม
ส่วนมากจะหุงข้าวอย่างเดียว เพราะมือไม้เราทำอะไรไม่ได้
เพราะอะไร
มันปวด ตรงนี้มันผุหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่ากระดูกมันผุหมดแล้ว
ใช่
คือหยิบยกอะไรไม่ค่อยได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ได้แต่หยิบแก้วกาแฟ
รู้ ยังไงยังไง
ก็คือพอเราหยิบอะไรเนี่ยมันจะปวดร้าวไปหมด เพราะว่าตรงนี้มันผุเขาจะใส่หมอจะผ่าตัดข้อเทียม
อืมสองข้างเลย
สองข้าง
คือแบบหยิบอะไรหนักๆไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมันปวดนะ
ปวดมาก
อ๋อปวดมากเลยแล้ว เป็นโรคอะไรอีกไหมจากโรคนั้น
เป็นอยู่ 3โรคก็คือโรคพุ่มพวง SLE รูมาตอยด์
เดี๋ยวก่อนนะพุ่มพวงด้วยอ๋อไอ้ที่เป็นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิตัวเอง
ใช่
อ๋อแล้วก็
โดนแดดไม่ได้
โดนแดดไม่ได้เลยไอ้ที่มีรอยเนี่ยนะขอโทษนะโยมนะ
ใช่ คือและระบบเลือดเราไม่ดี ระบบเลือดเราเม็ดเลือดขาวเยอะ
อ๋อ
เม็ดเลือดขาวเยอะ
อ๋อนี่นะ มันเป็นทั้งตัวเลยไหม หรือว่าเป็นเฉพาะตอนที่โดนแดด
ถ้าเจอแดดนะที่โดนแดดนะคือสว่างที่โล่งมันจะเป็นแล้วก็
จะเป็นนะ
มันเป็นคล้ายๆสะเก็ดเงินสะเก็ดทองด้วยอ่ะ
สะเก็ดเงินสะเก็ดทองด้วย
เวลาเหงื่อมันออกมันจะคันมันแสบ
อ๋อทั้งตัวเลย แล้วโรคอะไรอีกเดี๋ยวเมื่อกี้โรคพุ่มพวง
และรูมาตอยด์
รูมาตอยที่ไหนที่กระดูกอะไรเงี้ยนะ
เนี่ยรูมาตอยด์คือมันจะเป็นกินตามกระดูกที่ปวดเนี่ยรูมาตอยด์
อ๋อ อ๋อรูมาตอยนะ
ใช่
อ๋อ
แล้วเรามาตกหนักที่หมอเขาบอกว่า SLE เนี่ยมันรักษาไม่หายมันได้แต่กินยากดภูมิ
โรคพุ่มพวงเลยนะ
ใช่
รักษาไม่หาย
แต่ยังไม่ให้เครียดถ้าเครียดแล้วมันจะทรุด
คือสรุปก็คือด้วยโรคของโยมด้วยลูกด้วย
ใช่
ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย ทำงานก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ทำแม้แต่ทำกับข้าวอย่างเขาก็ทำไม่ได้
ไม่ได้ทำไม่ได้มือจับ มือมันปวดอะพูดง่ายๆมันปวดไปหมดอะ
แล้วถ้าเกิดวันไหนที่เราไม่มีเงินเนี่ย แล้วลูกจะเป็นยังไง
ก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้อง
ไม่ใช่เขาสมมติวันที่เราไม่มีเงินเขาจะเป็นอะไรไหมเขาถ้าเกิดเราไม่มีอะไรให้เขากินเนี่ย
อยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ
เขาก็โวยวายขนาดเช้าตื่นมาเมื่อเช้าก็หมดไป100 ฝ่าเซเว่น
คือแต่เราต้องยอม
เราก็ต้องยอมทั้งที่เราก็อดนะ
อ๋อคือโยมอด
อด
ก็คือให้ลูกไป
เอาไว้ให้ลูกไป ทีก็โทรหาเพื่อนให้คนละ30 40โอนเข้ามาเราก็รายละ100พอเซเว่นน่ะต้อง100 บาทก็ถึงจะวิ่งมาส่ง
อืม
ไม่รู้ล่ะเพื่อนก็บางคนก็ให้50บางคนก็ให้100คือเพื่อนคือสมัยนั้นเราเพื่อนเราเด็กเรียนเรามีเพื่อนทำงานดีๆไง
อืม
เขาก็ให้ นี่เราบางครั้งเราก็เกรงใจจะขอเขาทุกวันมันก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่อ๋อคือแต่ทุกวันต้องมีเงินไง
ต้องมีเงินเข้าบัญชี100อะ
ก็คือให้ลูก
ให้ลูก
แต่ตัวเองไม่เป็นไร
ก็น้ำหนักเหลือ50จาก60 70อะ
เคยอดไหมแบบวันหนึ่งที่เคยไม่กินอะไรมีไหม
เคยกินกับน้ำร้อนกับกาแฟดำอ่ะคือต้องอยู่ให้ได้
ต้องอยู่ให้ได้
เพราะโทรหาพ่อพ่อเขาไม่รับรู้
อืม
นอนกลางคืนไม่อยากตื่น ตื่นมาเช้าต้องอะไรลูกกิน
อืม
อยู่ต้อง
ต้องคิดถึงลูกนะเช้าใช่ไหม
ถ้าเขาตายก่อนเราเราก็ หมดห่วงแต่ถ้าเราตายก่อนเขาว่าจะอยู่กับใครเพราะพี่น้องทุกคนกับเขาไม่ได้
ใช่ อืมใช่จริงอ่ะสิ่งของมา อ่าอันนี้ข้าวสารนะเอาอะไรวางนี่วางนี่
ค่ะ ข้าวสารหมดพอดี
ฮะ
ข้าวสารหมดพอดี
อ๋อเอาข้าวสารมาไว้5 ถุงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ น้ำมันนี่เลย อ่ะน้ำดื่มนะ
น้ำก็เหลือแพ็คนึงพอดีเลย
อ่า นี่
ก็หุงแล้วแหละข้าวแข็งนั่นแหละ
อันนี้ ไข่ไก่นะ
ค่ะ
3 แผง มา ปลากระป๋อง20นะ มาม่า อันนี้หนึ่งนี่ก็เป็นอันนี้เป็นมาม่าแพ็คนะ
ค่ะ
ในมาม่าลังอันนี้ อีกแพ็คหนึ่ง มาน้ำมันพืช3 ขวดนะ
ค่ะ
เป็นซอสน้ำปลา
โอ้
น้ำตาลทราย อันนี้เป็นขนมนะเมื่อกี้บอกว่าลูกต้องกินขนมใช่ไหม
ค่ะ ใช่
นี่เอาไว้ให้ลูกกินเลยนะ
ของโปรดเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ด้วยหมดนี่เลยนะ
โอ้โห
ขนมปังด้วย ทั้งหมดนี่เลย แล้วก็ น
ไม่ต้อง
มอีกลังหนึ่งนะ
ค่ะ
นี้ น้ำยาล้างจาน
ค่ะ
อันน้ำยาซักผ้านะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะ
ค่ะ
ของใช้ เอาไว้ใช้
เนี่ยทุกอย่างหมดเลยนะผมแฟบหมดกำลังนั่งคิดอยู่ว่า จะตรงไหนวะ
ก็ ผงซักฟอกห่อใหญ่ อันนี้เป็นยานะยาปวดท้องยาสามัญ
โห เมื่อวานปวดท้องนึกใจกูเนี่ยเหมาะเลยนะได้ยามาเนี่ย
นะนี่มียาธาตุด้วย นะก็เอามาให้โยมไว้ใช้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะเดี๋ยวขอตังค์
ยิ่งกระถูกหวยอีก
ให้ 3,000 เดี๋ยวให้ตังค์ช่วยไว้ 3,000 นะ
เดี๋ยวไปพาหาลูกหาหมอ
เก็บไว้ ได้เอาไว้ไปพาลูกไปหาหมอแล้วกันนะ
ค่ะ
แบมือไว้ แบมือสองมือ เอาไว้ใช้แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณมาก
ก็ต้องดูแลต่อไป